อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีผู้เอ่อผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดี พลังเงียบ วันนี้เรามาเอ่อรับ ชมบรรยากาศกับอ่า เราจะแกงหน่อไม้แล้วก็พาพี่น้องมาชมบรรยากาศของ ลมเนาะเมื่อกี้ลมลมเนี่ยพี่น้องนอกประตูรั้วนี่เห็นปะ ดอกไม้ก็หลายหลายเนาะมันกำลัง เอ่อสวยงามเนาะ กำลังสวยเพราะว่าเปิดประตูฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งบ่ได้เปิดเนาะ เช้านี้น้องข้าวหอมแล้วนางเล่นอยู่เปเลยบ่ได้พับเปเนาะนี่แดดออกแล้วแดดออกแล้ว ดอกไม้กำลังสวยนะคะ เนี่ย ดอกไม้เนี่ยสวยยาวไปถึงหน้าบ้านเลยเนาะ นี่สวยๆนะนู่นยาวปลูกยาวไปถึงนู่นเลยนะบ้านเรายาวไปถึงนู่นเลยเนาะจะทำถนนนู่น เดี๋ยวก็จะทำกำแพงเนาะทำกำแพงยาวจนถึงถนนเลย <laughs> พื้นที่มันจะออกมายาวๆทางด้านหลังเนาะในรถวิ่งอยู่ถนนนะคะ เนี่ยนู่นเห็นไหมคะนั่นดอกไม้สวยๆแต่ว่า เราเอ่อ มาเจอหน่อไม้นะคะ มาเจอหน่อไม้แล้วก็เออ พอดีคิดคิดถึงเห็ด เห็ดฟางที่เพิ่นเอามาขายตอนนั้นเขาไปถ่ายคลิปอยู่บ้านเพิ่นเนาะ แล้วก็เลยซื้อเพิ่นซื้อซอยเพิ่นห้าสิบบาท แต่ว่าเราแกงไปครั้งหนึ่งแล้วที่นี่ ก็เอาให้ตาไปครึ่งหนึ่งเนาะแล้วก็เหลือไว้สักนี่แหละประมาณ สิบดอกสิบดอกเนี่ย ก็เออพอดีแหละคิดออกแล้วว่าจะทำอะไรกินพอดีเห็นหน่อไม้เนาะเดี๋ยวจะตั้งกล้องหน่อไม้ไว้เลยก็แล้วกันนะนะคะ ตั้งกล้องวิธีฝานหน่อไม้เนาะ เดี๋ยวเราก็จะฝานหน่อไม้เนาะ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยว เรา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 ไม่อยากตั้งกล้องสูงเนาะ จะดูหน่อยว่าเรา ขยับขยับอันนี้ออกไปนะจะเห็นเนาะ เห็นไหมเนาะ ก็ประมาณนี้โอเค ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าหน่อไม้กอนี้น่ะ สูงแล้วก็ แล้วก็แกงอร่อยมากเลยนะพี่น้องเขาเขาเป็นหน่อไม้ที่แบบว่า นิ่มเนี่ยเวลาแกงแล้วมันจะออกออกนิ่มๆนะ เดี๋ยวยายข้าวหอมขยับกล้องใหม่ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่ามัน สูงเกินไปมันมองไม่เห็นนะคะ มันมองไม่เห็นเนาะ ทำยังไงอะ เอ้าไปเจอผ้าถุงตัวเอง ขยับออกนิดนึง ตากไว้ใช้พัดลมอาบน้ำมาเมื่อกี้นี่ เจอเขียงโอ้มันมันเอ็นได้แล้วก็โอ้ยเนาะ มันเอ็นได้อยู่นี่มันเอ็นได้อยู่เนาะ เดี๋ยวอันดับแรกเราก็จะฝานออกก่อนเนาะ ขูดเคียง ขูดเคียงออกกันแล้วก็ มา มาฝานหน่อไม้ออก ปอกปอก ปอกออกเนาะ เดี๋ยวเราก็จะ อ่า ต้ม ปอกเสร็จแล้วเราก็จะนำไปต้มเนาะ เอาไปต้ม เอ่อ ต้มให้จืด แล้วค่อยมาแกงใส่ เห็ดฟาง บวบเบิดละพี่น้องต้นบวบ มันเบิดแล้ว มันล่มลงข้างบวบมันล่มลง ประมาณนี้นะคะ แข็งคือไม่เอาเลยนะ เอาแต่อ่อนๆเลย เพราะว่าฟันเราไม่ดี หลานสาวก็ปวดฟันแต่ว่าเขาชอบมาก สิ่งที่เขาชอบคือหน่อไม้นะคะ แล้วก็จะมี เห็ดฟางด้วยนะ หน่อไม้เลี้ยงน้องพี่น้องแบบนี้เขาเอิ่นว่า หน่อไม้เลี้ยงน้องหน่อไม้เลี้ยงน้องนี่มัน มันทำให้อ่า มันทำกับข้าวอร่อย หน่อไม้เลี้ยงน้องก็คือหน่อมันเล็กมาก เน้นอ่อนที่สุดเพราะว่าเรามีเห็ดอยู่ เน้นอ่อนที่สุดต่อให้มันไม่เยอะก็จริงแต่ว่า เราฝานออกมันจะได้เยอะมากแต่เราก็จะแกงใส่ อ่า แกงใส่เห็ดฟางด้วย เดี๋ยวเราจะก่อไฟต้มเนาะก่อไฟต้ม อ่า ก่อไฟต้มใส่ ใส่ถ่านไว้เลยเนาะเพราะว่าเรามีถ่าน เรามีถ่านอยู่ มันก็ไม่เยอะนะสี่ห้า สามสี่ห้านี่แหละแต่ว่ามันมี หน่อหน่อยๆที่เขาเรียกว่าแหนงนะพี่น้องเขาเรียกว่าแหนงด้วย มีทั้งหน่อมีทั้งแหนงเนาะแต่ว่ามันอ่อนมากเนาะเวลาเราแกงมันจะอร่อยนะหน่อไม้แบบนี้เนาะ เวลาแกงมันจะอร่อยมากเพราะว่ามันมัน มันหน่อไม่ใหญ่แต่ว่ามันฝานแล้วแกงอร่อยมากเนาะ แล้วก็ซิมีเห็ดฟาง เห็ดฟาง มีเห็ดฟางด้วยมีหน่อไม้ด้วย เดี๋ยวเราฝาน ฝานเสร็จเราก็สิไปต้ม ต้มด้วยเอ่อต้มด้วยเตาถ่าน ประมาณนี้นะคะ ขากล้องมันต่ำ ขากล้องสูงมันหักเดี๋ยวสิได้ซื้อใหม่อยู่พี่น้อง แต่มันไม่ค่อยได้ใช้อ่ะไปไหนมันก็พกยากเพราะว่า มันมันพับยาวมันขายาวสูงระดับยืนได้เลยร้อย ร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรตัวเราก็แค่ร้อยห้าสิบห้าเองเนาะ ก็ ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ ก็เอาแบบ อย่างนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะสั่งแบบพับได้นั่นแหละ แต่ตังค์ช่วงนี้ก็ใช้เยอะจัง <laughs> จะทำบ้านด้วยจะมีตังค์สั่งไหมเนาะค่าขากล้องเนี่ยสงสัยจะไม่มีตังค์ ตั้งค่าขากล้องนี่ไม่มีตังค์แล้วแหละคิดว่าเพราะว่าจะ จ้างช่างมาทำหน้าบ้านให้เนาะทำรั้วทำอะไรเนาะ ต่อไปก็จะสั่งรั้วมาทำกำแพงข้างบ้าน ทำให้สุดถึงถนนเลยเนาะ นะคะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็นเป็นแหนงเด้อพี่น้องนี่เป็นแหนง แหนงของเขาเด้อบ่แม่นนอเด้อน้อยๆแบบนี้เขาเอิ้นว่าแหนง แบบนี้เขาเรียกว่าแหนงนะคะ แหนงเนาะ แกงมื้อแลงแกงสู่น้องข้าวหอมกินเพราะว่าเราเรามักอยู่แต่ว่าสิเอาแบบว่า เอาเห็ดให้เรากินเนาะเราเริ่มหายปวดฟันแล้วฟันเราเริ่มดีขึ้นแล้วอู้ขออภัยขาขา โอ้ทำไมกล้องส่องไปอย่างนั้นนะ เอาลงเอาลงเนาะดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ กล้องส่องไปยังไงเนาะนี่ โอเคเอาลงดีกว่า คิดว่าเอาลงดีกว่า อันเล็กๆแบบนี้อ่ะเขาเรียกว่าแหนงมันเด้อพี่น้องเนี่ย ไม่ใช่หน่อมันนะแต่มันคือแหนง อนุญาตให้โสด ร้องเพลงไปพร้อมปอกหน่อไม้ไปพร้อม มันพะยะค่ะ ทั้งม่วนทั้งมันพะยะค่ะ เดี๋ยวเราแช่ข้าวเหนียวสัก นิดนึงประมาณ ยุบมือเดียวนะคะหยิบมือเดียวพอไม่ต้อง เยอะเนาะ เดี๋ยวมันสิเหนียวเกินไปแต่ถ้ากรณีที่เราไม่ได้แช่ข้าวเหนียวเราจะแกงยังไงอยากให้ อยากให้มันเหนียวเนาะ บางคนเขาใช้แป้งแต่ถ้าเราไม่มีจริงๆเราตำ ตำข้าวสารเท่านี้แหละพี่น้องตำข้าวสารข้าวเหนียวนี่แหละ ตำข้าวเหนียวที่เป็นข้าวสารเท่านี้แหละ ว่าจะแช่อยู่นะสัก สองชั่วโมงมันก็ มันก็ นึ่งได้นะนะ สองชั่วโมงมันก็นึ่งได้แล้วเนาะข้าวเหนียวเรา แต่ว่าข้าวเจ้าเราก็เต็มหม้ออยู่นะทำไงล่ะ มันจะไม่หมดข้าวเจ้านะเนาะเสียดายข้าวเจ้า สงสัยปลั๊กเสียบไม่เข้าหรอก มองไปแล้วไม่เห็นในควันไฟมันขึ้นเลย ปลั๊กมันรวม เดี๋ยวปอกอันนี้เสร็จเดี๋ยวเดินไปขยับหม้อใหม่เนาะ ก็พักนึงก็ต้องไปรับร้าน แต่ว่าเราจะฝานไว้ก่อน เพราะมันมันมีไม่เยอะแล้วมันก็ต้มไม่ยากหน่อไม้อันนี้นะเนาะอนุญาตให้สดเนี่ยปอกง่ายๆ จริงๆเป็นคนชอบทำหน่อไม้เพราะอะไร เพราะเราอยากปอกหน่อไม้ อยากปอกอยากอะไรแบบว่าทำแล้วมันฟินมันมีความสุขในการทำกับข้าว เราเป็นคนชอบทำกับข้าว ก็คือแม่ค้าเก่าเนาะพี่น้องเมื่อก่อนขายก๋วยเตี๋ยวโอ้บ่ได้หลับได้นอนดีดอกนอน นอนปึ๊บกะว่าสิบเอ็ดโมงเที่ยงก็ต้องลุกมาทำเอ่อล้างหม้อต้มน้ำเนาะขายก๋วยเตี๋ยวแชมป์อยู่ยโสธรเมื่อก่อนเนี้ยสิบกว่าปีแล้วสิบสิบแปดปีแปดปีแปดปีที่เลิกขายมาประมาณแปดปีแล้วน้องข้าวหอมกำลังแปดขวบแล้วเพราะว่าน้องข้าวหอมเล็กๆตอนนั้นน่ะเนาะข้าวหอมกำลังจะแปดขวบแล้วเอาหลานไปอยู่ด้วยตอนนั้นน่ะตัวเล็กนิดเดียวพอไปอยู่กับยายแล้วอ้วนจะม่ำเลยก็จะถ้าเราไม่แกงมันก็จะเสียเนาะดอกเห็ดมันมันหลายวันแล้วแกงซะหน่อยก็แล้วกันแกงให้กินกับข้าวเจ้าคือเก่าแหละเพราะว่าบ่ได้ตำหนิข้าวเหนียวข้าวเจ้าเพราะว่าบ่ได้เกี่ยวกับข้าวเหนียวข้าวเจ้าเนาะแต่ถ้ามีก็กินข้าวเหนียวนะมันเข้ากับข้าวเหนียวแต่ถ้าไม่มีก็กินข้าวเจ้าได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันชินแล้วกับการกินข้าวเจ้าข้าวสวยมันอยู่ท้องแล้วเนาะเมื่อก่อนนี่กินอะไรก็ไม่อยู่ท้องนะพี่น้องฝึกไปฝึกมามันก็ชินไม่จำเป็นต้องกินแต่ข้าวเหนียวอย่างเดียวเรากินได้หมดเนาะฝึกไปฝึกมามันก็ชินเห็ดฟางเดี๋ยวก็สิไปดึงหม้อข้าวก่อนว่าเอ่อหม้อข้าวอุ่นข้าวติดหรือเปล่าเนาะอุ่นข้าวเพราะว่าเมื่อเช้าหุงข้าวเนาะเดี๋ยวมันจะบูดมันสิบูดทิมเนาะเดี๋ยวฝานอันนี้เสร็จทำคลิปก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะจะอยู่ที่สักพักหนึ่งนั่นแหละก็ฝานหน่อไม้เนาะแล้วก็ต้มต้มใส่เอ่อถ่านไว้เนาะก่อไฟด้วยถ่านแล้วก็ต้มไว้เลยเนาะไปแช่ข้าวเหนียวปั้นหนึ่งกำกำหนึ่งพอถึงกำถ้าเป็นกำแล้วมันเหนียวนะ โอ้ยหยิบมือเดียวพอ พอให้มันเหนียวเหนียวจักหน่อย มันจะอร่อย ไม่รู้จะทันหรือเปล่าเนาะ ถ้าทันยายก็ไม่ทันหรอกเนาะ ถ้าไม่ทันก็ พรุ่งนี้แหละค่อยเอาให้ตากินเนาะ ไม่ทัน นี่ก็จะฝานแล้วเด้อทีนี้ฝานแล้วเด้อพี่น้องเด้อ หั่นเป็นแว่นๆเนาะ เราก็จะฝาน แยกแยกเห็ดไว้ฝั่งนี้ก่อน อาศัยเห็ดเด้อ ทีนี้ที่เป็น แบบนี้เราก็จะทุบเอานะคะ พี่น้องจะทุบเอาเลยเนาะ เราก็จะทุบเอาเนาะ อันไหนมันเล็กๆ เขาเรียกว่าแหนง เราจะใช้วิธีทุบแหนงเอาเนาะ เดี๋ยวหั่นนี้เสร็จจะไป แช่ข้าวยุบยุบมือหนึ่งยิบมือเดียว ชั่วโมงหนึ่ง น่าจะได้แกงอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงข้างหน้า เพราะว่าต้มไม่นานเนาะ ก็แกงได้เลย อันไหนมันแข็งก็ไม่ต้องเอาเนาะ ทิ้งไป ก็เลือกเอาแต่มันบ่แข็งแหละ ถ้ามันแข็งก็ทิ้งไปเลย สงสารฟัน <laughs> ฟันจะปวด ฝาน ฝานหรือทุบก็ได้แล้วแต่เรา แต่ถ้าจะทุบก็ต้องทุบอันเล็กๆเด้อพี่น้องเดี๋ยว มีดเล็กอยู่ไหนเนาะ หามีดเล็กฝานก่อน โอ้ถือมีดเล็กไปไว้ไหนจ้า ฝานแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะมันจะบางดีมากเลยนะ ถ้ามีมีดปอกอ่ะ ก็ใช้มีดปอก มีดปอกสองคมเด้อพี่น้อง แบบเดียวกับที่เราปอก เอ่อ แบบเดียวกับที่เราปอกมะละกอ พัดลมกับทอตาซะเหลือเกินเนาะ เปลือกเขาเอาทิ้งไปเนาะ จะประมาณนี้แหละ เพราะว่าเขาอ่อนนะ เหมือนข้าวโพดอ่อนเลยพี่น้องดู อ่อนแล้วก็ฝานง่ายนะ มันโดนฝนไปเมื่อ สิบกว่าวันที่แล้วมีฝนเนาะ ก็มีห่างๆเนาะ แต่ว่าไม่ไม่ตกหนัก ตกเบาๆ บ่ตกแห้ง เดี๋ยวสักพักนึงก็จะไปต้มเนาะพี่น้องเนาะ มันจะนานเกินไปเนาะ มันจะอัพคลิปยากเนาะ สิบหกนาทีแล้วไป เดี๋ยวก็ลงแล้วแหละพี่น้องเนาะเนี่ย เอาแค่นี้แหละเนาะ ทำ เอ่อ รอแกงเนาะ ก็จะใส่ย่านางเนาะ ยามไปแกงก็จะทำให้ดูอีกรอบนึงนะคะ ไปค่ะ ขอบคุณ อ่า ยกกล้องออกมาก่อนดีกว่า โอ้ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวจะแกงเห็ดใส่ หน่อไม้ เท่านี้ก็ได้สองถ้วยเล็กแล้วเด้อพี่น้อง เราไม่คิดว่าจะทำเยอะ เพราะทำเยอะมันก็ไม่หมด เห็ดก็แบ่งไปให้ตากับยายครึ่งหนึ่งแล้วเนาะ ห้าสิบบาท แบ่งครึ่งกัน อ่ะ เท่านี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวค่อยแกง เดี๋ยวไปต้มก่อนเนาะ ต้มหน่อไม้ให้มันจืดก่อนเด้อ เดี๋ยวหาใบชะอม แล้วก็ใบแมงลัก หรือบวบ หรือยอด อ่า ยอดฟักทอง ถ้าเรามีเนาะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวจะแกงเห็ดกับ หน่อไม้ แต่ต้องเอาไปต้มให้จืดก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้า